ค่ะมีประเด็นที่ชาวบ้านร้องเรียนเข้ามาบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะคะเมาแล้วก็ไปหยิบขวดน้ำมันเป็นขวดน้ำอัดลมอะค่ะแต่ข้างในเนี่ยจริงๆเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำหยิบขึ้นมากินเข้าไปคือ ประเด็นเรื่องนี้มันอยู่ตรงที่ว่าญาติพาส่งโรงพยาบาลทันทีหมอฉีดยาให้ยาแก้อาเจียนแล้วกลับบ้าน
อืม
สุดท้ายแกเสียชีวิตนะคะวันนี้ญาติออกมาถามว่าทำไมถึงปฏิบัติแบบนี้จนทำให้ญาติเขาเสียชีวิตเรื่องราวเนี่ยเป็นเรื่องของคุณณัฐวุฒิอายุ 44 ปีนะคะผู้เสียชีวิต เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้มีญาติมาเล่าให้ฟังญาติชื่อคุณประนอมนะคะอายุ 50 ปีก็บอกว่าคือตัวนายณัฐวุฒิผู้เสียชีวิตเนี่ยวันเกิดเหตุคือ 13 ตุลาคมเมื่อวานนี้ตอน 11 โมงเช้าคุณณัฐวุฒิเนี่ยอยู่ดีๆแกก็มาบอกกับคุณประนอมซึ่งเป็นญาติว่าโอ้ยเมื่อคืนเมามากเลยแล้วตอนนี้หิวน้ำพูดจบแกก็คว้าขวดนี้ท่านผู้ชมคะคว้าขวดนี้ขึ้นมาขวดเนี่ยเป็นขวดน้ำอัดลมแล้วพี่ไก่ดูสิฉลากมันเป็นสีเขียว
คือดูแล้วมันก็ให้ความรู้สึกว่ามันคือน้ำเขียวอะ
ใช่ค่ะขวดอ่ะเป็นน้ำอัดลมที่เป็น ของจริงๆข้างในแต่เดิมเนี่ยก็คงจะเป็นน้ำสีเขียว
อืม
แล้ว มันหน้าตาเป็นแบบนี้ คุณณัฐวุฒิแกคว้าได้แกบอกหิวน้ำแกก็ดื่มเข้าไปเลยตอนแรกนะคะมันมีของเหลวสีเขียวอยู่ด้านในเนี่ยประมาณครึ่งขวด แกกินเข้าไปครึ่งของครึ่งหนึ่งในขวดหมายความว่ากินไป1/4ของขวด
ครับ
ครึ่งหนึ่งของของเหลวที่มีอยู่กินไปสุดปุ๊บแกก็รู้สึกว่ารสชาติมันไม่ใช่น้ำอัดลมแกก็ถามออกมาน้ำอะไรเนี่ย ปรากฏว่าเจ้าของขวดอยู่แถวนั้นค่ะชื่อคุณทัศน์แกก็บอกมาบอกเฮ้ยนี่มันน้ำยาล้างห้องน้ำที่ผมมาแบ่งเอาไว้คือไปซื้อขวดน้ำยาล้างห้องน้ำขวดนี้มาค่ะท่านผู้ชมทีมงานช่วยเอาบาร์ข้างล่างออกหน่อย นี่ น้ำข้างในมันเป็นสีเขียวจริงๆยี่ห้อนี้น้ำยามันเป็นสีเขียวจริงๆแล้วคุณทัศน์แกบอกว่าแกไปซื้อมามันขวดใหญ่มันเป็นแกลลอนแล้วแกก็เลยตั้งใจว่าจะแบ่งใส่ขวดเล็กแบ่งเพื่อนแบ่งญาติอะไรเอาไปใช้กันก็เลยไปใส่เป็นขวดซ้ายใส่ขวดน้ำอัดลมที่มันเป็นฉลากสีเขียวด้วย คุณทัศน์แกก็ร้องบอกไปว่านี่มันน้ำยาล้างห้องน้ำอ้าวเท่านั้นแหละค่ะญาติก็พาคุณณัฐวุฒิส่งโรงพยาบาลทันทีตอนนั้นตัวคุณณัฐวุฒิเนี่ยญาติบอกว่ายังมีอาการปกติพูดคุยรู้เรื่องทุกอย่างค่ะพอไปถึงโรงพยาบาลคุณณัฐวุฒิแกเริ่มมีอาการอาเจียนหมอถามอาการญาติก็เลย เอาขวดน้ำอัดลมขวดซ้ายเนี่ยค่ะที่ใส่น้ำยาล้างห้องน้ำแบ่งมาเนี่ยเอาไปเป็นตัวอย่างให้คุณหมอดูเลยบอกอ๋อเขาดื่มน้ำยาตัวนี้เข้าไปนะ ปรากฏหมอฉีดยาให้ ฉีดยาให้เสร็จหมอก็บอกว่าไปรับยาแก้อาเจียนได้เลยนะแล้วกลับบ้าน ฉีดยารับยาแก้อาเจียนกลับไปกินที่บ้านแล้วให้กลับบ้านเลยค่ะ
เอ๊ะทำไมไม่ล้างท้องหรือว่าต้องตรวจอะไรมากกว่านี้ไหม
นี่คือคำถามญาติเลยแต่ตอนนั้นก็คืองงๆก็เอาแต่เราเอาขวดให้หมอดูแล้วหมอคงรู้แล้วนะหมอรักษาแบบนี้
อืม อืม
ก็พากันกลับบ้านไปผ่านไปประมาณ5ชั่วโมงค่ะ4 โมงเย็น คุณณัฐวุฒิแกน็อกเลยไม่มีชีพจรโทรเรียก1169ให้มาช่วยเหลือแต่ช่วยไม่ได้แล้วเพราะเสียชีวิตแล้วก็ญาติก็เกิดเป็นคำถามอะค่ะว่าแล้วทำไมหมอถึงไม่ให้แอดมิดนอนรักษาหรือรักษาอะไรมากกว่านี้
ตอนที่ไปโรงพยาบาลไปหาน้องอ่ะเขาก็มีสติดีอยู่นะ ใช่ไปถึงเขาก็เรียกพี่เอาพี่มาแล้วแล้วทำไมเองต้องไปกินยา ผมเมามากผมคิดว่าน้ำผมก็เลยกินเขาว่างี้เขาบอกว่าญาติมาใช่ไหมมาแล้วเอายาแล้วก็พาคนป่วยกลับบ้านที่แรกแปลกใจนะ แต่พอมาถึงบ้านหมอมาตรวจศพมาพิสูจน์ศพ ก็เลยถามหมอคาใจก็เลยว่าทำไมไม่ให้นอนโรงพยาบาลเขาบอกว่าเคสมันไม่ใช่ไอ้ที่ว่ากินยาแล้ว ล้มน่ะหัวฟาดพื้นหรืออะไรเขาจะให้นอนดูอาการถ้าเขาให้เซ็นพี่ก็จะเซ็นให้น้องนอนแต่เขาไม่บอกเขาก็ไม่ถามว่า จะให้นอนโรงพยาบาลไหมจะรักษาต่อไหมเขาก็ไม่ถามเขาก็บอกแต่ว่า รับยาพาผู้ป่วยกลับบ้าน
นั่นนะคะคือญาติคุณประนอมท่านเมื่อกี้เนี่ยนะคะก็บอกว่าวันที่เขาเสียชีวิตที่บ้านคือสุดท้ายเนี่ย1669มาเนี่ยยังพาไปโรงพยาบาลไม่ทันเลยนะเสียชีวิตที่บ้านก็เลยชันสูตรศพที่บ้านเวลาชันสูตรศพอย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชมจะต้องมีหมอมาที่บ้าน
ครับ
ญาติก็ยังถามหมอว่าแล้วทำไมวันนั้นหมอถึงให้กลับบ้าน ก็ได้คำตอบว่าอ๋ออาการแบบนี้ถ้าไม่ล้มหมอจะให้กลับบ้าน ญาติทุกคนก็คืองงกันหนักเข้าไปกว่าเดิม ว่ามันเกี่ยวอะไรกับล้มคือกินยาล้างห้องน้ำ ถ้าไม่ล้มหมอจะให้กลับบ้านตอนนี้ก็ยังไม่ได้คำตอบนะคะ ส่วนทางเจ้าของน้ำยาล้างห้องน้ำที่เป็นผู้แบ่งใส่ขวดสีเขียวเนี่ยคุณทัศน์แกบอกว่ายอมรับแกทำเอง
มีแรงพลิกแล้ว
แล้ว ตอนนั้นน่ะตัวแกก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยแต่ว่าคุณณัฐวุฒิผู้เสียชีวิตแกดื่มไปก่อนแล้วค่อยมาถามมันก็ไม่ทันแล้ว
มันอ้วกจนใน น้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเครื่องรถอ่ะ ทันทีผมก็เลยโทร169 เอ้า
ส่วนตัวติดใจว่าทำไมหมอไม่ล้างท้องทั้งที่ญาติก็แจ้งข้อมูลชัดเจนแล้วมีตัวอย่างน้ำไปให้หมอดูด้วย
คนไปแล้วเนี่ย เบื้องต้นคือว่าเห็นมันนอนมันไม่ไหวแล้วนะผมเลย เขาอยากจะกินเหมือนไอ้น้ำหวานชนิดหน่อยพออะไรไปงานกฐินนะ
ซื้อไปสั่งกินเลย
ใช่กินแล้วมาถามผมก็เลยบอกเอ้า มีน้ำยาล้างห้องน้ำแล้วน่ะไอ้นั่นน่ะมัน อะไรนะ
เก็บมานานยังนี่
ไม่เพิ่ง
เพิ่งได้กี่วันแล้ว
3-4 วันนี้ตอนก็ไปส่งโรงพยาบาลแล้วทำไมเขาให้กลับมาผมเลยงงทำไมเขาไม่ดูรักษาดูล้างท้องรู้ว่ากินยาไปแล้วยาแบบตัวนี้ผมให้ตัวอย่างไปแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจตาย
คือเรื่องการเอาน้ำยาล้างห้องน้ำสีเขียวไปใส่ขวดฉลากสีเขียวอันนี้มันก็เรื่องนึงเนาะแต่อีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องการรักษาของโรงพยาบาลของคุณหมอเพราะว่าญาติติดใจนะคะทีมข่าวเราไปสอบถามยังโรงพยาบาลที่ญาติแจ้งว่าส่งตัวผู้เสียชีวิตไปรักษาปรากฏว่าวันนี้ไม่มีใครสามารถให้ข้อมูลใดๆได้เลยนะคะบอกแค่ว่าต้องรอให้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลชี้แจงซึ่งเข้าใจว่าวันนี้วันหยุดราชการนะคะก็เลยผู้อำนวยการท่านก็เลยไม่ได้ชี้แจงอะไร
ครับ อืมครับ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะคะ
อืม